หลังจากที่พระเอกนั้นก็สามารถที่จะเอาชนะการประลองกับไอ้เจ้าชือชิงมาได้สำเร็จนะครับและพระเอกนั้นก็ยังได้ไปรับคำท้าจากผู้อาวุโสตัวโกงคนนี้ไปอีกว่าจะไปท้าประลองปรุงยากับไอ้เจ้าชือชิงซึ่งเหล่าผู้คนเหล่าคนดูต่างๆนะครับพวกเขานั้นก็คิดว่าพระเอกของเรานั้นก็จะต้องเป็นคนที่เพี้ยนไปแล้วแง่ๆที่กล้าไปรับคำท้าที่บ้าบินอะไรมากขนาดนี้เพราะว่าชือชิงเขาเนี่ยนะครับผมก็เป็นสุดยอดอัจฉริยะด้านการปรุงยาอีกด้วยและพวกคนดูพวกเขาก็ต่างพากันส่งเสียงเฮไฟให้กับชือชิงและจากนั้นผู้อาวุโสปรมาจารย์ตัวโกงเขานั้นก็จึงได้บอกไปต่ออีกว่าใครก็ตามนะที่เป็นฝ่ายที่สามารถปรุงยาวิเศษขึ้นมาได้โดยคุณภาพที่มีมากเหนือกว่าและคนคนนั้นเนี่ยก็จะถือเป็นผู้ชนะของการประลองในครั้งนี้ไปเลยซึ่งพระเอกของเรานั้นก็กะว่านอกจากเขานั้นจะทำการเอาชนะการประลองกับไอ้เจ้าชือชิงมาได้แล้วในการต่อสู้แต่พระเอกก็จะต้องทำให้มันนั้นได้เกิดความอับอายนะครับแบบมากขึ้นไปอีกเมื่อต้องมาพ่ายแพ้ให้กับพระเอกในเรื่องการปรุงยาวิเศษที่ไอ้เจ้าชือชิงนั้นมันเนี่ยนะครับก็มั่นอกมั่นใจเป็นอย่างมากเพราะมันนั้นก็เป็นคนที่เชี่ยวชาญด้านการปรุงยามาตั้งแต่ยังเด็กเลยนั่นเองและจากนั้นไอ้เจ้าชือชิงนะครับผมมันก็จึงได้ทำการใช้พลังทั้งหมดของมันออกมาเลยและมันก็ได้ใส่ส่วนผสมเป็นยาสมุนไพรต่างๆลงไปในหม้อปรุงยาทันทีซึ่งส่วนผสมของมันนั้นพวกมันนะครับก็ต่างเข้ากันได้เป็นอย่างดีอีกด้วยจนพวกเราคนดูทั้งหลายพวกเขานั้นก็ได้บอกต่อไปอีกว่าไอ้เจ้าชือชิงเนี่ยเขาก็ช่างเป็นคนที่มีความอัจฉริยะมากมายอะไรเช่นนี้และมีโอกาสเป็นอย่างมากเลยที่เขานั้นจะได้กลายมาเป็นสุดยอดนักปรุงยาได้ในอนาคตแถมเทคนิคการปรุงยาที่เขาได้ใช้เนี่ยมันนั้นก็เป็นเทคนิคที่หายากมากๆอีกด้วยและจากนั้นนะครับพระเอกก็ได้ทำการโชว์ทักษะการปรุงยาระดับเทพไปซึ่งพวกคนดูพวกเขาก็ต่างบอกว่านี่มันเป็นไปได้ยังไงกันทั้งที่พระเอกหรือว่าชื่อกวางเฉิงนั้นก็ไม่เคยแสดงทักษะด้านการปรุงยามาก่อนเลยแต่ทว่าเขาเนี่ยก็กลับเป็นคนที่มีความสามารถเก่งกาจมากๆและข้าเองก็เข้าใจแล้วว่าทำไมชายคนนี้นั้นถึงได้กล้ามารับคำท้าอย่างสุดยอดอัจฉริยะอย่างชือชิงไปและทักษะด้านการควบคุมยามันนั้นก็ถือว่าเป็นระดับที่สูงกว่าทักษะในขั้นเริ่มต้นไปแบบมากมายเลยทีเดียวซึ่งไอ้เจ้าชือชิงนั้นนะครับผมมันเนี่ยก็จึงได้คิดในใจไปต่ออีกว่าการที่พระเอกนั้นสามารถปรุงยาได้ก็จริงแต่มันเนี่ยก็ไม่ได้หมายความเลยว่าพระเอกนั้นก็จะสามารถเอาชนะคนอย่างมันได้หรอกเพราะว่าระดับของพวกเขานั้นก็เป็นระดับที่แตกต่างกันอยู่มากเลยทีเดียวก็ว่าได้และในที่สุดไอ้เจ้าชือชิงนะครับเขาก็สามารถปรุงยาวิเศษได้สำเร็จจนได้ซึ่งมันนะครับผมก็เล่นทำเอามันเนี่ยก็ถึงกับต้องปาดเหงื่อเลยทีเดียวแต่ทว่ามันนั้นก็ได้บอกกับพระเอกไปต่ออีกว่าข้าก็เป็นฝ่ายทำสำเร็จก่อนเจ้าแต่ทว่าข้าเนี่ยก็ไม่ได้แปลกใจอะไรหรอกนะเพราะว่าคนที่มีฝีมือมากกว่า มันก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นคนที่ทำมันเสร็จก่อนอยู่แล้วและถ้าหากว่าเจ้านั้นไม่สามารถปรุงยาวิเศษออกมาได้จริงๆเนี่ยเจ้าก็จงรีบๆทำการยอมแพ้ไปเสียเถอะอย่ามัวมาเสียเวลาประลองกับข้าให้เสียเวลาเปล่าเลยซึ่งพระเอกของเราก็จึงได้บอกไปต่อว่าเจ้าเองก็จงรอดูต่อไปแบบเงียบๆจะดีกว่านะและเดี๋ยวเจ้าก็จะได้เห็นด้วยตาของตัวเองยังไงล่ะและจากนั้นนะครับพวกปรมาจารย์ตัวโกงและเขานั้นก็ได้คิดในใจไปอีกว่าผลแพ้ชนะของศึกการประลองในวันนี้มันเนี่ยก็ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วละและเรื่องทุกๆอย่างมันนั้นก็ไม่มีอะไรที่น่ากังวลเลยและทางด้านน้องของพระเอกนะครับนางก็ลุ้นเอาใจช่วยพระเอกของเราเป็นอย่างมากนั่นเองและทันใดนั้นพระเอกก็จึงได้บอกต่อไปอีกว่าชือฉิงดูเหมือนกับว่าเจ้านั้นเจ้าเนี่ยก็ยังไม่ได้รับบทเรียนอะไรจากข้าเลยใช่หรือไม่หลังจากที่ได้พ่ายแพ้ในการต่อสู้ให้กับข้าคนนี้ไปแล้วรอบนึงเนี่ยซึ่งไอ้เจ้าชือชิงเนี่ยนะครับผมมันนั้นก็ถึงกับงงไปอีกว่าพระเอกของเรานั้นก็หมายถึงอะไรกันและทำไมพระเอกถึงได้มั่นใจนักล่ะว่าจะสามารถเอาชนะมันได้และทันใดนั้นพระเอกนะครับก็ทำการใส่พลังทั้งหมดของเขาลงไปในหม้อต้มยาวิเศษและเมื่อฝาหม้อต้มยามันได้เปิดออกและมันนะครับก็ทำให้ทุกๆคนนั้นก็ได้กลิ่นหอมอะไรบางอย่างซึ่งแม้แต่ปรมาจารย์ตัวโกงเองนั้นเขาเนี่ยนะครับก็ถึงกับต้องบอกต่อไปอีกเลยว่ายาวิเศษของพระเอกนั้นมันนั้นก็เป็นยาที่ระดับสูงมากเลยไม่ใช่หรอเนี่ยไอ้เจ้าเด็กคนนี้ทำไมมันถึงได้กลับสามารถที่จะปรุงยาวิเศษระดับสูงเช่นนี้ได้ขึ้นมาได้กันล่ะและในที่สุดนะครับพระเอกเขานั้นก็สามารถปรุงยาของเขาออกมาได้สำเร็จซึ่งมันนั้นก็เป็นยาที่มีระดับความหายากสูงเป็นอย่างมากด้วยและเมื่อทุกคนพวกเขาได้เห็นดังนั้นพวกเขานะครับก็สามารถรับรู้ได้เลยว่าพระเอกเนี่ยเขานั้นก็จะต้องเป็นผู้ที่สามารถชนะเลิศการประลองในครั้งนี้แน่และแม้แต่แม่นางลิ้นลัวเองหรือก็คือคนที่ชอบมาดูถูกพระเอกของเราและนางเนี่ยนะครับก็ยังถึงกับต้องอึ้งไปเลยซึ่งน้องของพระเอกนั้นก็ดีใจมากและจากนั้นอาจารย์ตัวโกงเขานั้นก็จึงได้บอกไปต่ออีกว่านี่มันจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะและเจ้าเด็กคนนี้น่ะหรอที่จะสามารถมาเอาชนะสุดยอดอัจฉริยะของพวกเราอย่างชือชิงไปได้แถมยังไม่หมดเท่านั้นมันเนี่ยก็ยังสามารถปรุงยาโดยใช้แค่เพียงสมุนไพรที่เป็นระดับสามัญเท่านั้นอีกด้วยและพระเอกของเราเขานะครับก็จึงได้บอกไปต่อว่าถ้าหากดูจากสีหน้าความกังวลของท่านแล้วท่านเองเนี่ยก็คงจะเข้าใจได้แล้วสินะว่าใครกันแน่นะที่จะเป็นฝ่ายชนะศึกการประลองปรุงยาในครั้งนี้ไปและจากนั้นชือชิงมานะครับผมก็ได้ล้มลงเพราะตัวของมันเองก็ได้รับรู้ไปแล้วอีกด้วยว่าตัวของมันนั้นก็จะไม่สามารถที่จะเอาชนะพระเอกของเราได้เลยแต่ทว่ามันนั้นก็กลับยิ้มออกมาในทันทีซึ่งทันใดนั้นเองไอ้เจ้าชือชิงนะครับมันก็จึงได้ทำการลอบโจมตีใส่พระเอกไปด้วยมีดบินแต่พระเอกนั้นเขาก็ได้เตรียมพร้อมสำหรับเรื่องเลวร้ายต่างๆเอาไว้อยู่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งพระเอกก็จึงได้ทำการปัดมีดของมันเพื่อให้มีดเล่มนั้นมันก็ได้พุ่งกลับไปหา ตัวของไอ้เจ้าชือชิงเองและจากนั้นชือชิงนะครับมันก็ได้โดนมีดของตัวมันเองโจมตีเข้าไปแบบเต็มๆจนตัวของมันนั้นก็ถึงกับร่วงไปเลยและพระเอกเขานะครับก็ได้คิดในใจไปต่ออีกเลยว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันก็เป็นอย่างที่แม่นางหลิวเฟยแต่ทำการเตือนกับข้าเอาไว้เลยนางได้เตือนกับข้าเอาไว้ก่อนหน้านี้และมันก็เป็นไปตามนั้นแบบไม่มีผิดว่าให้ข้าเนี่ยจงระวังแผนการชั่วร้ายของพวกมันเอาไว้ให้ดีล่ะตั้งแต่ตอนที่พวกมันเนี่ยได้ทำการประลองพ่ายแพ้ไปแล้วและพวกมันนั้นก็ยังมีหน้ามาขอท้าประลองปรุงยาวิเศษกับข้าต่อไปอีกแถมมันก็ยังได้ทำการมาเล่นงานข้าด้วยการลอบโจมตีที่เผลออีกด้วยและทันใดนั้นเองนะครับผมไอ้เจ้าชือชิงมันนั้นก็ได้ทำการประกาศไปต่อเลยว่าพระเอกนั้นก็มีความต้องการที่จะลอบสังหารมันไปนั่นเองซึ่งมันเนี่ยก็ถือเป็นการทำผิดกฎอย่างร้ายแรงอย่างชัดเจนเลยอีกด้วยซึ่งพระเอกเขานะครับก็จึงได้บอกไปต่อว่านี่นะหรอที่มันเป็นวิธีที่อัจฉริยะอันดับหนึ่งของเมืองหลวงแห่งนี้อย่างเจ้านั้นได้ใช้กับคู่ประลองกันช่างน่าประทับใจยิ่งนักเลยนะและจากนั้นอาจารย์ตัวโกงนะครับเขานั้นก็ได้บอกไปต่ออีกว่านี่มันก็เห็นได้ชัดเจนอยู่แล้วไม่ใช่หรือว่าชือกวงช้างนั้นก็มีความต้องการที่จะพยายามมาลอบโจมตีใส่ชือชิงศิษย์ของข้าจนเขานั้นก็ได้รับบาดเจ็บหนักมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วพระเอกของเรานั้นก็จะต้องถูกจับไปลงโทษซึ่งเหล่าคนดูพวกเขานะครับผมก็ได้บอกไปต่อว่าพระเอกนั้นเขาก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์เป็นอย่างมากแต่ทว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่อนาคตของพระเอกนั้นก็ดูท่าเหมือนกับว่ามันก็จะต้องมาจบอยู่ตรงนี้เพราะแผนการสุดชั่วร้ายของผู้อาวุโสของชีฉิงและอาจารย์ตัวโกงนะครับก็จึงได้บอกต่อว่าเห็นแก่ที่พวกเราทั้งสองนั้นก็เคยที่จะเป็นพันธมิตรร่วมต่อกันเพราะฉะนั้นแล้วบทลงโทษก็คือการจับตัวของเจ้าไปก่อนก็เท่านั้นเพื่อเป็นการจับไปจองจำก่อนและรอการพิจารณาไต่สวนแบบต่อไปและทันใดนั้นเองนะครับน้องของพระเอกนางเนี่ยก็จึงได้ทำการมาคุกเข่าอ้อนวอนต่อพวกตัวโกงไปอีกเพื่อให้พวกมันนั้นได้ปล่อยพี่ชายของเธอไปและนางก็จะยอมไปแต่งงานกับไอ้เจ้าชือชิงแต่โดยดีอีกด้วยซึ่งพระเอกเขาก็จึงได้บอกต่อไปนะครับว่าเจ้าไม่จำเป็นต้องไปแต่งงานกับไอ้เจ้าพวกคนเลวพวกนี้หรอกนะซึ่งต่อมาปรมาจารย์ตัวโกงเมื่อเขาได้ยินดังนั้นเขานะครับก็ยินดีเป็นอย่างมากถ้าน้องของพระเอกนั้นก็ยินดีที่จะยอมแต่งงานกับชือชิงหลานของเขาไปแบบแต่โดยดีซึ่งพวกคนดูพวกเขานะครับก็ต่างพากันประท้วงผู้อาวุโสคนนี้ไปแต่ทว่าปรมาจารย์ตัวโกงเขานะครับผมก็ไม่ฟังแต่อย่างใดเลยและก็ได้ทำการสั่งให้ลูกน้องของเขาเข้ามาจับกุมตัวของพระเอกต่อไป ซึ่งพระเอกของเราก็จึงต้องทำการโชว์เทพเพื่อเข้าไปต่อสู้กับพวกผู้อาวุโสคนเลวพวกนี้ ซึ่งเหล่าอาจารย์พวกนี้นะครับเขานั้นก็เป็นคนที่มีระดับพลังที่แข็งแกร่งมาก และในขณะที่พระเอกนั้นก็กำลังใช้พลังเพื่อซัดกับพวกเขาอยู่ แต่ทว่าทันใดนั้นเองนะครับ พระเอกนั้นก็กลับได้ยินเสียงตะโกนออกมา ซึ่งมันก็เป็นเสียงตะโกนร้องขอความช่วยเหลืออีก ซึ่งแม่นางหลิวเฟยนั้นที่เป็นเจ้าของร้านขายของนางนะครับก็ได้ทำการส่งเสียงร้องตะโกนเพื่อขอความช่วยเหลือไปนั่นเอง ซึ่งพระเอกนั้นก็จึงต้องรีบนะครับเพื่อทำการต่อสู้กับพวกมันไป เพื่อที่พระเอกนั้นจะสามารถเข้าไปช่วยเหลือแม่นางหลิวเฟยเอาไว้ได้ทัน และจากนั้นฉากก็จะตัดมา และตอนนี้นะครับผมไอ้เจ้าชือหยานหรือมันก็คือน้องชายของชือชิงเนี่ยมันนั้นก็กำลังที่จะทำการรังแกแม่นางหลิวเฟยอยู่ และมันเนี่ยก็ได้ฉีกเสื้อของนางออกเป็นชิ้นๆ เพราะว่ามันก็มีความต้องการที่จะได้แม่นางหลิวเฟยมาครอบครอง เป็นของตัวมันนั่นเอง แต่เมื่อแม่นางหลิวเฟยทำการขัดขืน นางนะครับก็จึงได้โดนมันตบหน้าไปหนึ่งที และจากนั้นชือหยานมันก็ได้จิกผมของนาง และก็ได้บอกกับนางไปต่ออีกว่า เจ้าน่ะรู้ใช่หรือไม่ว่าข้าคนนี้ก็เป็นใคร ข้านะก็คือน้องของอัจฉริยะ อย่างชือชิงเลยนะจะบอกให้ และมันก็ไม่มีใครหรอกนะในเมืองแห่งนี้ ที่กล้าจะมาขัดขืนพวกเรา แต่ทว่าทันใดนั่นเองนะครับ พระเอกของเราก็สามารถบุกเข้ามายังที่นี่ได้สำเร็จ และจากนั้นพระเอกก็จึงได้พบเข้ากับไอ้เจ้าชือหยาน ที่มันก็กำลังรังแกแม่นางหลิวเฟยอยู่แบบพอดี และพระเอกนั้นก็รู้สึกโกรธมันเป็นอย่างมากเลย จนถึงกับต้องทำการซัดพลังหมัดใส่มันเข้าไปแบบเต็มๆ ซึ่งชือหยานมันเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้เก่งกาจเหมือนกับชือชิงพี่ชายของมัน และมันก็จึงได้โดนพระเอกใช้วิชาหมัดซัดมันจนถึงกับร่วงไปในที่สุด และพระเอกนั้นก็ได้เข้ามาเพื่อห่มผ้าไปให้กับแม่นางหลิวอีก เพราะว่าชุดของนางในตอนนี้มันนะครับก็ได้ขาดไปหมดแล้ว และฉากต่อมาทางด้านนอก อาจารย์ตัวโกง เขานะครับผมก็ได้สั่งให้ลูกน้องของเขาได้ทำการเข้ามา จับตัวน้องของพระเอกไปเลย พร้อมกับสาวรับใช้ของนาง ทั้งๆที่ทั้งสองคนนั้นก็ไม่ได้มีความผิดอะไร แต่ทว่าพวกนางก็จะต้องถูกจับไปขังคุกก่อน และทันใดนั้นเอง พระเอกของเรานะครับก็จึงได้โผล่มา แล้วก็เตะไอ้เจ้าชือหยาน จนมันนั้นก็ถึงกับต้องลอยมาที่นี่เลยทีเดียว และเมื่อชือฉิงมันนะครับผมก็ได้เห็นดังนั้น เมื่อมันได้เห็นว่าน้องชายของมันก็กำลังโดนพระเอกรังแกอยู่ และมันเนี่ยก็ถึงกับโกรธพระเอกเป็นอย่างมาก และทันใดนั้นพระเอกเขานะครับก็จึงได้ตามออกมาอีก พร้อมกับแม่นางหลิวเฟยไปนั่นเอง แต่ทว่าทันใดนั้นไอ้เจ้าชือชิงมันนะครับผมก็จึงรีบทำการแบกน้องของมัน แล้วก็วิ่งหนีหางจุกตูดหายไป และจากนั้นปรมาจารย์ตัวโกง เขานั้นก็จึงได้ทำการประกาศและบอกต่อไปอีก ว่าชือกวงเฉิงเจ้านะ วันนี้เจ้าก็ได้ทำการก่อเรื่องเลวร้าย เอาไว้แบบเยอะแยะมากมายเลยอีกด้วย ตั้งแต่ตอนที่เจ้านั้นพยายามมาฆ่าชือชิงบนเวที แถมเจ้าเนี่ยก็ยังได้ไปทำร้ายร่างกายของชือหยาน น้องชายของชือชิงอีก และตัวของเจ้านะ คิดจริงๆนะแล้วว่าข้าจะทำการปล่อยเจ้าไปง่ายๆ ซึ่งพระเอกของเรานะครับก็จึงได้บอกไป ว่าแล้วมันจะทำไมล่ะท่านอาจารย์ หรือว่าตัวของท่านเองเนี่ยก็จะมีความต้องการที่จะมีปัญหากับข้าอย่างนั้นหรอ ถ้าอย่างนั้นท่านก็จงเข้ามาได้เลยเพื่อคิดบัญชีให้กับหลานของท่านยังไงล่ะ และข้าเนี่ยก็อยากที่จะเห็นจริงๆ ว่าคนเลวอย่างท่านนั้นก็จะยังได้ซ่อนลูกไม้อะไรต่างๆเอาไว้อยู่บ้างอีกล่ะ และจากนั้นพวกลูกน้องนะครับพวกมันก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำตามคำสั่งของปรมาจารย์ตัวโกงผู้นี้ไป ซึ่งพระเอกก็จึงได้โดนพวกเขาเข้ามาล้อมต่อ และจากนั้นทุกๆคนในที่แห่งนี้ พวกเขานั้นก็ต่างพากันบอกไปเลยว่า คราวนี้นะครับผมพระเอกก็จะต้องไม่รอดจริงๆแน่ๆ แต่พระเอกก็จึงได้บอกไปเลย เขาก็ได้บอกกับน้องสาวไปนะครับ ว่าจงอย่าห่วงข้าเลยเพราะว่าข้าก็จะทำการเก็บพวกมันทุกตัวไปแบบให้หมดเอง เพราะมีแค่คนแก่ไม่กี่คน พวกเขาเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรข้าได้หรอก และพระเอกก็จึงได้บอกให้แม่นางหลิวเฟยนะครับ รีบเข้าไปหลบก่อนนั่นเอง และพระเอกก็ได้บอกต่อไปอีกว่าข้าน่ะก็อยากที่จะเห็นจริงๆนะ ว่าพวกท่านก็จะสามารถเอาชนะข้าคนนี้ได้จริงๆหรือไม่ และต่อมานะครับอาจารย์ตัวโกง เขานั้นก็ได้คิดในใจไปต่อเลยว่า พระเอกเนี่ยก็เป็นคนที่สามารถใช้วิชาลับวิชาต้องห้ามได้ แต่ทว่าม้วนคัมภีร์วิชาที่พระเอกนั้นก็ได้รับกลับบ้านไป มันเนี่ยก็เป็นคัมภีร์ที่ยังถูกเขียนมาได้ไม่เสร็จสมบูรณ์เลย แต่ทำไมพระเอกนั้นถึงได้กลับสามารถฝึกวิชาพวกนี้ได้กัน และอาจารย์ตัวโกงมานะครับก็ได้บอกต่อไปอีก ว่าถ้าหากว่าพระเอกนั้นทำการส่งมอบพวกม้วนวิชาคัมภีร์ต้องห้าม มาให้กับเขาแล้วล่ะก็นะ เขาก็จะทำการพิจารณาเพื่อละเว้นโทษประหารให้กับพระเอกของเราไปอีก ซึ่งพระเอกนั้นเขานะครับก็ได้บอกไปเลยว่าท่านอยากได้พวกมันงั้นหรอ ถ้าอย่างนั้นท่านก็จงเอาพวกมันไปเลย และพระเอกก็จึงได้ทำการขว้างพวกม้วนคัมภีร์ออกไปในที่สุดด้วยพลังที่มหาศาลเป็นอย่างมาก ส่วนผู้อาวุโสตัวโกงนั้นก็เกือบที่จะไม่สามารถรับพลังของพระเอกเอาไว้ได้ แต่ทว่าทันใดนั้น อาจารย์ตัวโกงนะครับ เขาก็ได้พบไปต่ออีกเลยว่า นี่มันก็เป็นม้วนคัมภีร์ที่เป็นของปลอมนั่นเอง และเขานั้นก็ได้โดนพระเอกหลอกไปในที่สุดนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เขาก็รู้สึกโมโหและขายหน้าเป็นอย่างมาก ที่ได้มาโดนเด็กอย่างพระเอกหลอกเขาไปแบบเต็มๆ และต้องมาขายหน้าต่อหน้าทุกคนณที่แห่งนี้ และจากนั้นพวกปรมาจารย์ลูกกระจอกก็จึงได้เข้ามาทำการต่อสู้กับพระเอกต่อไปอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งพวกเขานั้นก็ได้โดนหมัดของพระเอกซัดโจมตีสวนกลับไปแบบเต็มๆ และจากนั้นนะครับทั้งสองฝ่ายก็จึงได้เข้ามาซัดกันต่ออีก และหลังจากที่พระเอกนั้นก็ได้ใช้พลังออกมาเพื่อหยุดการโจมตีของผู้อาวุโสคนนี้เอาไว้ได้สำเร็จ และพระเอกก็จึงได้ซัดพลังทั้งหมดออกมาใส่ผู้อาวุโสคนนี้กลับไป จนตัวของเขานั้นก็ถึงกับต้องกระเด็นถอยกลับไปเลย และจากนั้นพวกปรมาจารย์ก็จึงซัดพลังเข้ามาพร้อมกันต่อ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งความเทพของพระเอกของเราเอาไว้ได้ และพวกอาจารย์ตัวโกง พวกเขานั้นก็จึงต้องมาเจอกับพลังขั้นสุดยอดของพระเอกไป ซึ่งมันนะครับผมก็เป็นพลังที่ตัวของพระเอกนั้นเขานั้นก็ได้รับมาจากต้นไม้วิเศษโบราณนั่นเองและมันเนี่ยก็เป็นพลังนะครับที่ทำให้ทุกคนนั้นก็ถึงกับต้องอึ้งปากค้างไปเลยทีเดียวในพลังสุดโหดของพระเอกและในที่สุดพระเอกนะครับเขาก็สามารถที่จะทำลายพลังวิชาของพวกตัวโกงมาได้สำเร็จและพระเอกเขาก็ยังได้บอกต่อไปอีกว่าการที่พวกเจ้าได้ทำการกลั่นแกล้งผู้อื่นและก็รังแกผู้คนไปทั่วมันเนี่ยก็จะต้องมาจบลงณวันนี้ได้แล้วและทันใดนั่นเองแม่นางหลิวหลัวนะครับคนที่เคยชอบมาดูถูกพระเอกนางเนี่ยก็กลับคิดในใจไปอีกว่าชายคนนี้นะหรอก็คือคนที่เป็นอดีตคู่หมั้นของข้าคนนี้นะข้าไม่อยากที่จะเชื่อเลยแต่ทว่าทันใดนั่นเองผู้อาวุโสตัวโกงเขานะครับก็ได้โผล่มาและกระโดดขึ้นเวทีมาเพื่อเผชิญหน้าไปกับพระเอกไปด้วยตัวของเขาซึ่งพระเอกของเราก็ได้บอกไปอีกว่าท่านนะที่ชอบทำการชี้นิ้วสั่งคนอื่นไปแบบทั่วเลยนะก็ถึงกับต้องมาออกโรงเองอย่างนั้นหรอช่างน่าประทับใจเป็นอย่างมากซะจริงซึ่งอาจารย์ตัวโกงเขานะครับก็จึงได้ตอบว่าเจ้านะก็จงรีบหุบปากไปซะไอ้เจ้าเด็กอวดดีเอ้ยและวันนี้แหละข้าก็จะทำให้เจ้าได้เห็นเองว่าพลังที่แข็งแกร่งที่แท้จริงนะมันเป็นยังไงกันอย่างนั้นหรือ